พบกับผม Toze Channel นะครับผมกันอีกครั้งครับกับไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่คลองโอ่งอ่างครับ นอกจากคุณจะได้ดูสะพานหันแล้ว คุณก็ยังได้เจอสะพานภาณุพันธ์ นะครับ แล้วก็สะพานนี้ครับสะพาน SCG นวัตกรรมคนไทยข้ามคลองโอ่งอ่างครับ SCG Bridge Thai Innovation Crossing โอ่งอ่าง Canal สะพานแห่งนี้ครับ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาคูคลองบริเวณพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับผมตามพระราชปณิธานสืบสานรักษาต่อยอดนะครับเพื่อพลิกฟื้นคุณภาพลำน้ำสายสำคัญคืนชีวิตให้ชุมชนเมือง และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน โดยสำนักพระราชวังนะครับผม น้อมนำขับเคลื่อนโครงการด้วยการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชนและประชาชนครับภายใต้แผนแม่บทการพัฒนาใน 3 ด้านคือ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การใช้ประโยชน์ลำน้ำและการมีส่วนร่วมของประชาชนครับ คลองโอ่งอ่างครับเป็นคลองประวัติศาสตร์ตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์มีบทบาทเป็นเส้นทางสัญจรทางน้ำและพื้นที่ทางอากาศที่สำคัญครับโดยเฉพาะโอ่งอ่างและอ่างดินเผา ขออภัยครับโดยเฉพาะโอ่งและอ่างดินเผาไม่ใช่โอ่งอ่างนะโอ่งและอ่างดินเผา ที่เคยเป็นสินค้าขึ้นชื่อนะครับจนกลายมาเป็นที่มาของชื่อคลองโอ่งอ่างเพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นที่แหล่งที่ขายโอ่งและอ่างดินเผาไง นะครับผม ใช่เลยเป็นที่มาของ ชื่อคลองโอ่งอ่างนะครับพื้นที่ริมคลองแห่งนี้ครับเคยเป็นตลาดเครื่องเล่นและของใช้ก่อนจะได้รับการฟื้นฟูให้เป็นพื้นที่สาธารณะครับเพื่อประชาชนได้ใช้ประโยชน์โดยสะพานข้ามคลองนี้ครับเกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่างบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนหรือ SCG ครับกับกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้ดำเนินการสนับสนุนการออกแบบและก่อสร้าง ด้วยการนำนวัตกรรมของคนไทยพัฒนาโดยคนไทยครับประกอบด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์สะพานคอนกรีต3มิติครับหรือ 3D Printing ทำให้เกิด ของเสียหรือ waste นะครับน้อยมาก คอนกรีตรับกำลังอัดสูงนะครับ High Performance Concrete นะครับหรือ HPC ครับและปูนซีเมนต์ ลดโลกร้อนครับรุ่นที่3หรือ Generation ที่3 Generation 3 นะครับผมที่ช่วยลดการ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือ CO2 ครับได้มากกว่า 30% นะครับทั้งหมดนี้ครับสะท้อนความมุ่งมั่นในการใช้เทคโนโลยีเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมการพัฒนาสังคมและธุรกิจร่วมกันได้อย่างยั่งยืนครับ แรงบันดาลใจในการออกแบบสะพานมาจากเกลียวคลื่นของสายน้ำนะครับ ที่พลิ้วไหวนะครับเนี่ยครับ เกลียวคลื่นของสายน้ำนี่ ที่พลิ้วไหว นะครับ และลอยตัวขึ้นเป็นโครงสร้างเชื่อมโยงสองฝั่งคลองเข้าด้วยกันพร้อมสื่อถึงรูปทรงของโอ่งและอ่าง นะครับ อันเป็นสัญลักษณ์ของการค้าขายในอดีตสะพานแห่งนี้จะเป็นทั้งนวัตกรรมเชิงวิศวกรรมสถาปัตยกรรมและสัญลักษณ์การเชื่อมโยงอดีตนะครับสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและอนาคตอย่างกลมกลืนครับ หลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ SCG ได้ส่งมอบให้กรุงเทพมหานครเพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์และดูแลรักษาร่วมกันครับ โดยประชาชนต่อไปครับ <coughs> จริงๆมีภาษาอังกฤษด้วยนะแต่ยาวเหมือนกัน <laughs> งั้นขอดูเลยดีกว่า นี่ครับออกไปโค้งๆนี้เลยครับข้ามไปนั้นน่าจะยากคงต้องไป ตรงต้นไม้นี่น่าจะไม่ไหวนะครับเดี๋ยวทำลายต้นไม้กันเปล่าๆนะครับผมบันไดนี่แบบเป็นขั้นๆเลยนะครับ นี่ด้านนี้ครับ จุดต่อตึกกันเลยนะครับตรงนี้ นะสวยมาก นะเราไม่ให้ดูฝั่งนี้ฝั่งเดียวครับให้ดูฝั่งนี้ด้วยนี่ โหเกลียวคลื่นเลยนะครับนี่ ใช่ โอ้ นี่เป็นด้านนี้เลยครับมุมนี้เลย นี่ สวยมากนะครับ โอเคจริงๆแล้วก็มี street art คลองโอ่งอ่างนะครับอีกหลายต่อหลายรูปเลยนะครับผมสนใจก็ลองแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับ แต่สำหรับผมคงมาที่ตอนกลางวันมากกว่าเพราะจะได้เห็น สีธรรมชาตินะของทาง สะพานนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ใช่ ไปครับเราจะไม่ให้ มากันฟรีๆครับต้องขึ้นบันไดขึ้นสะพานด้วยครับมันถึงจะได้เห็นบรรยากาศ เนาะอ่านประวัติความเป็นมากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่มาที่ไปเป็นยังไง นะครับเห็นแล้วนะครับ นี่ครับด้านหน้าครับเป็นสะพานดำรงสถิตนะครับที่มีรถสีส้มผ่านใช่ไหมสายหนึ่งใช่ไหม ด้านนี้นี่โอ้โหแบบเป็นจะมีรูปภาพอยู่เลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นคลองโอ่งอ่างนะครับ ย้อนกลับไปก็จะเป็นฝั่งไปทางสัมพันธวงศ์นะเยาวราชอะไรอย่างนี้นะครับ ใช่ครับ โอเค ใช่ก็ค่อยๆลงครับโอ้โหแบบ สะพานก็ไม่ใช่ว่าจะ ง่ายๆครับจะชันชันอยู่เหมือนกันครับ ด้านนี้ครับนี่ด้านนี้ก็สวย ใช่ นะ เป็นตึกเป็นอะไรอย่างนี้ นะครับอยู่ใกล้ๆกับ This is another เนาะ โอเคประมาณนี้ครับ กับ นี่เลยครับ สะพานใหม่ล่าสุด ของกรุงเทพมหานครครับสะพานข้ามคลองโอ่งอ่าง นะครับผม โอเค ขอบคุณนะครับ